จังหวะนี้ โบบะโบบะโอ้โห เรียบร้อย ฆ่าเลยครับอย่ารอช้าครับ โบบะโบบะ โบบะแฟมิลี่เออนี่แหละแหละ นี่แหละครับทุกคนครับนี่แหละมันคือ สิ่งที่เราต้องการนะครับอือหืออือหือ อือหือ เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้มากับเกม Dead by Daylight แล้วก็มากับฆาตกรที่มีชื่อว่า The Trapper นะครับผมตอนนี้ก็ เข้ามาอยู่ในหน้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วคือทุกคน ผมใส่โมลิมานะครับ โอเคครับเราก็จะไม่รอช้านะครับแต่ว่ามันกดพร้อมไม่ทันแล้วครับก็ ไปเจอกันในเกมดีกว่าครับผม เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน เกมนึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับรับรองว่า The Trapper ของเรานี่ แสบซ่าแน่นอนนะครับตอนนี้ก็เป็นด่านเอ่อ โรงเรียนแห่งหนึ่ง แล้วก็ เหมือนจะได้ยินนะครับแต่ว่าเราจะวางแท็บไว้ตรงนี้แล้วกัน ปั๊บอืม ฮ่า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  เราจะเข้าไปในโรงเรียนทุกคน ไปดูว่ามีเด็กนักเรียนมาหรือเปล่าวันนี้หรือว่าจะไม่มีคนมา โอเคถ้าเราวางแท็บไว้อย่างนี้นะทุกคน เอ้าเป็นไรวางแท็บไม่ได้วะ เอ้ากูไม่มีแท็บนี่วะ <laughs> ลืมว่าไม่มีแท็บนะครับทุกคนผมไม่ได้เล่นนานนะ เฮ้ย นี่ไงแท็บ โอเคครับเราเก็บแท็บมาแล้วก็ มีคนอยู่ข้างบนเราวางแท็บก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน เเราจะไปล่ามัน เอ็งปั่นไฟอยู่ใช่ไหม เอ็งอยู่ไหน ไปแล้วรับรองว่าเหยียบแท็บผมแน่นอน อืมโดนโดนไปก่อนหนึ่งจวก โดนไปก่อนหนึ่งทีโดนไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เหยียบแท็บ แท็บหรือเปล่า โอเคครับเรามี ทืบไม้เร็วนะครับแล้วมันไปทางไหนละมาทางนี้ ไม่จะวนไม้มันเปลืองนะหนู เรียบร้อยนะครับ จะเข้ามาพับไม้เลยพี่อ่ะ มันยากไอ้น้อง ทุกคนเอาโมลิตะโก้แดงมาด้วยนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมมีโมลิตะโก้แดงนะทุกคน โอเคแขวน เรียบร้อยไปหนึ่ง เมื่อกี้เขาปั่นไฟอยู่ ตอนไหนวะ เฮ้ยทุกคนมันขึ้นมาปั่นไฟต่อเลยเฮ้ยมันไม่กลัว มันไม่กลัวว่าผมจะทำอะไรมันไง ไปไหนอะไปไหนอะไม่กลัวก็มาดิ ไม่กลัวก็มาดิ <laughs> เราตามล่าตอนนี้กันนะ ไปไหนละ เอ็งจะไปไหน ฮะ เอ็งต้องมาพี่ฟันซะดีโอ้โหไปโคตรไกลเลย เรียบร้อยดีครับ แล้วพังไม้ก่อนนะทุกคน ผมมีทื่อไม้ไว้โอเคโอเค อย่างนี้ต้องโดนแล้วแหละ วนอะไรวนอะไรฮะฮะฮะ ฮะวนอะไรฮะไม่มีตายยากผมรู้เลยเพราะผมเก่งไงครับผมรู้ว่ามันไม่มีตายยากแน่นอนผมก็เลย จงใจที่จะฟันเข้าไปที่กลางหลังมันแล้วก็แขวนที่ตรงนี้เลยกันทุกคน เฮ้ยปั่นเครื่องเดิมโอ้โหแสดงว่ามันมาด้วยกันแน่เลย ผมจัดการมันก่อนนี่ไม่ได้วางแท็บเลยเนี่ย ไล่ฟันอย่างเดียว เฮ้ยทุกคนมันโดดไปละมันโดดไปละมันโดดไปละ โดนละโดนละบอกเลย เหยียบแท็บนะ นั่นไงเนี่ยก็ฟันสำเรียบร้อยครับทุกคนผมบอกแล้วแท็บผมมันต้องได้ใช้งานแหละนะผมบอกแล้วนะ ผมมีโมริตาโก้แดงๆด้วยนะทุกคน ไอ้ต่างบ้านนี้มันโดดกันดีจังเลยนะ เออเดี๋ยววางแท็บใส่ดีกว่า โอเคดึงกันเร็วมากนะครับทุกคน มันดึงกันเร็วกันไปแล้ว เรามีโมลีแดงนะน้อง อู้ชุดไฟ ชุดไฟชุดไฟ ล่าครับ ล่าบอกเลยว่าล่าร้านเนี้ย แตกแน่ครับ
Nope.
อุ้ยอุ้ย ทุบไม้ไปก่อนครับ โอเคครับทางตันทางตัน เฮ้ยรอมาหาเพื่อน โอเคครับเราจะเอาตัวนี้นะครับผม มันไม่มีตายยากแล้วแหละไอชุดไฟนะมันไม่มีตายยากแล้วแหละ เฮ้ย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  นี่ฉันจะเกินไปละ ทุกคนผมเห็นเพื่อนมันนะ ผมเห็นเพื่อนมันแต่ว่าผมจะอุ้มเลยแล้วกัน นี่ไงล่ะเพื่อนมันทุกคน ผมจะสังหารก่อนเพราะว่าผมมี โมริตาโก้สีแดงเอ้า เหยียบแถบผมแล้วไง ผมบอกแล้วว่ามัน มีประโยชน์นะทุกคนนะ อ้าวเราได้เวลานะครับทุกคน เอา ทำไมผมโมลีไม่ได้อะ เอาเกิน เอาได้หาได้โอ้ ตาย เอ้าโมลีไม่ได้แล้วผมโมลีไม่ได้วะ เฮ้ย ตามก่อน นี่ไงทุกคน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า จะไปดึงเพื่อนใช่ไหมจ้าไอ้หนู มันอ้อมมาทางนี้หรือเปล่า มันไปไหนแล้วอ่ะ เร็วโอเค เอาล่ะจะแขวนแกก่อนละกันนะเพราะแกมันห้าวเกินไป โอเคครับแขวนไปหนึ่งแล้วก็แขวนเออ หายเออเหยียบแถบตัวเอง โอเคเราเหยียบแถบตัวเองนะครับเมื่อกี้มันอาจจะเป็น อะไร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 เดี๋ยวก็ฟันแล้วหรอก เสาอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงครับเสา หาเสาไม่เจอทุกคน เรามีโมลิตะโก้แดงๆนะเพื่อนนะ วิ่งมาทางนี้อ้าว จะวนทำไมวิ่งมีแถบนะ เฮ้ยกวักมือแดบๆมันกวักมือแดบๆใส่ผมทุกคน มากวักมือใส่ข้าเจ้าบังอาจนักนะ ไอ้ทอเด็ด ตัวสีชมพู จะฟันแกเดี๋ยวนี้แหละ ย่อเลยหยุดทำไม จะจะ เฮ้ย อาจจะเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ นางหนู มันจะอ้อมไปไหนฮะมันจะอ้อมไปไหนฮะ เอาลงลงมา ลงมาแล้วก็ขึ้นไป ก็จะอ้อมลง นั่นแน่ ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดอู้ เข้าบ้านเล็กให้ซะด้วยนะทุกคนนะ ให้ผมว่าผมเอาโมลีมาอยู่นะโมลีผมไปไหนวะ เออ ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ บ้านเล็กไม่มีที่แขวนห้องใต้ดินแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมวางแท็บบ้างนี้ก่อนนะ เออ ให้สมกับเป็นแท็บเปอร์หน่อย มันจะวนตรงนี้ชัวร์ แล้วมันก็จะเหยียบแท็บผม เราจะไปตามล่าพวกนั้นกันนะครับทุกคน อ้าวตายทอเด็ดตายแล้ว ทอเด็ดหรือคอเลตไม่รู้นะครับทอเด็ดมันแรปเปอร์นี่ป่ะเออ เฮ้ย มันต้องมีคนมาปั่นแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย ใช่ปะ เฮ้ยแถบผม มันแก้แถบผม วางใหม่ เฮ้ยนี่ไงทุกคนมีคนมาปั่นเครื่องนี้ เราได้ยิน เสียงปั่น และเราก็เห็นมัน อ้าวตัวนี้ โดน อะไรอะไรอะไรเงงงงงอะไรฮะ โอ้ชุดไฟแล้วเฟี้ยวเหรอ คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอ คิดว่าเฟี้ยวมากเหรอ ไปตายยากเหรอไปตายยากอะตายยากดิ เออนั่นแหละ โอ้โหไม่โดนทุกคน เข้าไปในโรงเรียนแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับ ไร้ซึ่งทางหนีครับ มัน ออกมา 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 ไม่มีแท็กหลังแล้ว ออกมา เข้าไปไหม เข้าไปไหม โมลีได้เปล่า มันโมลิยังไงวะทุกคน เออ ช่างมันละกันแขนซ้ายก็ตายแล้ว เสาไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะหลุดไหมเนี่ยทุกคน มันก็หลุดดิเสาไกลขนาดนี้เนี่ย โอ้มันหลุดทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรอะนะสำหรับผมแล้ว ไอ้ตัวนี้มันจิบจิบ ไอ้ตัวนี้มันจิบจิบสำหรับผมอะนะทุกคนนะ มันชุดไฟนะ มันชุดไฟนะทุกคนนะ มันชุดไฟนะ ดูไว้นะทุกคนนะ ชุดไฟโดนกดขี่ข่มเหงโดยผมคนนี้ มาไงสี่หลุมหนึ่งก็มาดิ ก็ไม่ต้องวางแท็บอ่ะเออ เฮ้ยมันไม่เลยมันจะได้โมลิวะทุกคน เอาแท็บมาด้วยดีกว่า โอเคเราจะเก็บแท็บมาด้วยนะครับ เออเขาไปปั่นกันอยู่ไหนอะ ทุกคนเครื่องนี้ เฮ้ย โอเคแล้วมันโดดมาแล้วมันก็จะเหยียบแท็บผมปุ๊บอืม แผนการ ไปไหนละ เออไม่ต้องหรอกไม่ซ้ำหรอกไม่ซ้ำอยู่ละ ไม่เฮ้ยหรือว่าซ้ำดีวะชุดไฟมันเท่ดีวะ ตายยากด้วยเออเฮ้อเปลือง มันไม่ถึงอีกหรอไอ้สองเองจะตายยากทำไม เออเพื่อนเองมาทางนี้ทำไมฮะ ไหนอะ ว่าแล้วมันต้องเหยียบแถบผมผมบอกแล้ว มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลยอะไรเนี่ยอะไรนอนกองอยู่เนี่ย โมริตะโก้แดงๆมาแล้วครับ จังหวะนี้ โบบะโบบะโอ้โห เรียบร้อย โมริตะโก้ผม ได้ใช้งานสักที เฮ้ย อย่างนี้ก็เหมือนมาให้แบบ เออเอาเอาเอา โอเคทุกคนตัวนั้นมันมันมันรักเพื่อนมากเลยนะทุกคน เราจะหามันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาตัวนี้กันละกัน โอเค ตามล่าต่อนะครับเราต้องแขวนคนนี้ก่อน ไปไหนละ แถวนี้แบบแบบมันต้องอยู่แถวนี้แหละผมว่า เอ้านั่นไงมันเหยียบแถบผมทุกคน มันเหยียบแถบผมไม่มีตายยากหรือเปล่าไม่มี ไม่มีไม่มี โอเคครับฆ่าเลยครับอย่ารอช้าครับ โบบะโบบะ โบบะแฟมิลี่แบบพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะทุกคนนะ เราจะปล่อยคนนี้ดีเปล่าวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยนี่ไง เร็ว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  ไปไปไป ไป ไปเร็ว เออนี่แหละนี่แหละ นี่แหละครับทุกคนครับนี่แหละมันคือ สิ่งที่เราต้องการนะครับอือหืออือหือ อือหือ
Monster kill. Kill. Kill.
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมก็เก็บสี่ไปที่เรียบร้อยนะครับด้วยการ โมริตาโก้แดงๆฆ่าไปหมดทุกคนอุ้ย ทุกคนอย่าดูแรงผมอย่าดูแรงผมผมไม่เล่นนาน ผมไม่เล่นแบบนานมากๆเออทุกคนแรงเขาก็โหดเหมือนกันนะครับดูดูเปิร์เขาดีอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ยกเว้นคนที่ตายก่อนนะนะธรรมดานะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมผมจนจบนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย
ดี เจ บีส รีมิก